กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Ranger ตัวเก่านะครับซึ่งน่าจะอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็น่าจะอยู่ในช่วงซีซั่น2นะครับผม และตัวนี้นะครับก็เคยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัวโหดสำหรับการ ที่เราเอาไปเล่นใน PVP ด้วยนะครับ ก็มาชมพร้อมกันเลยครับผม <coughs> ก็ได้แก่ชื่อของเขานะครับชื่อฮิปฮอปไดโนเสาร์โคนี่นะครับผม มาพูดถึงเรื่องรายละเอียดพร้อมกันเลยนะครับก็เป็น Ranger ธาตุน้ำนะผม สายพลังนะครับใช้แร่เต็มๆเลยอยู่ที่ 1,590 นะครับ <coughs> ซึ่งถามว่าตัวนี้ดีไหมนะครับผมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็คือความเร็วในการโจมตีปกตินะครับส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าเร็วเลยนะครับผม ค่าพลังโจมตีนะครับผมก็อยู่ประมาณที่ 192,000 นะครับ โดยมากนะผมเท่าที่ผมดูนะตอนนี้ก็คือเขาน่าจะเป็นสาย support มากกว่านะครับ <coughs> ค่าพลังนะครับผม อยู่ที่ 2 ล้านเท่านั้นนะครับ ความเร็วในการโจมตีนั้นอยู่ที่ 118 ความเร็วในการเคลื่อนที่ 110 ระยะโจมตีเนี่ยถือว่าใกล้มากนะครับผมเรียกได้ว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับผมเรียกว่าเป็นตัวสายถึกได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเขาจะค่อนข้างแบบหนานิดนึงนะครับผม อัตราติด critical เป็น0นะครับแรงโจมตี critical 100% อัตราการหลบหลีกเท่ากับ0นะครับอัตราความแม่นยำ 10% อัตราการใช้ skill 30% อัตราการหลบ skill 0นะครับ อัตราความแม่นยำของทักษะเป็น 10 นะครับผม ต้านเนี่ยมีอยู่แค่ 40 เท่านั้นนะครับแต่บอกได้เลยครับว่าอย่างน้อยก็ยังดีนะครับผมที่มีให้แค่ตั้งแค่ 40 ก็ยังดีนะครับผมดีกว่าไม่มีเลยนะครับ ส่วน cooldown อยู่ที่ 9 วินะครับผมเนื่องจากว่าร่างของเขาเป็นร่าง ultra นั่นเองนะครับ <coughs> เราไปดูที่ skill 1กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม skill 1นะครับชื่อ Spinning Attack นะครับ กลิ้งอย่างสุดแรงเพื่อพุ่งชนศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย 150% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกวินาทีเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ ลดอัตราการหลบหลีก 30% เป็นเวลา 10 วินาทีแล้วก็ลดการหลบทักษะในพื้นที่ 30% เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ ซึ่ง ระยะจุดของเขานะครับผมก็จะอยู่ที่ 350 จุดนะครับถือว่าไกลในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ส่วนความน่าจะเป็นในการที่จะใช้ skill ได้ผลนะครับผมหรือว่าโดนเต็มๆนะครับมีแค่ 30% เท่านั้นนะครับ ส่วน cooldown จะอยู่ที่ 12 วินาทีนะครับผม อันนี้บอกได้เลยนะครับว่าแค่ skill แรกก็ถือว่าน่าสนพอสมควรแล้วนะครับผม อาจจะไม่ได้น่าสนมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ดูที่ skill 2 นั่นเองนะครับ skill 2ครับผมชื่อ Hip Hop Fire นะครับไดโนเสาร์สุดแสนจะ wonder จะพ่นไฟใส่ศัตรูนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับมันทำให้เราเห็นอย่างนึงครับผมก็คือชะงัก 10 วินาทีนะครับ เรียกได้ว่า ถ้าเทียบกับตัวของแดเนียลนะครับผมแดเนียลรสมะนาวนะครับ ถือว่าโหดพอๆกันเลยนะครับผม เพราะว่าจะมีการชะงัก 10 วิเลยนะครับผม อันนี้เรียกได้ว่า ศัตรูนะครับที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรานะครับผมจะนิ่งปล่อยให้เราโจมตีได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมเป็นเวลา 10 วินาทีเลยนะครับ แล้วก็จะมียกเลิกทักษะอมตะ 10 วิ อันนี้บอกได้เลยครับว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากนะผมสมัย ตอนที่ผมเล่นซีซั่น2 ใหม่ๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ หลายๆคนแบบไม่อยากเจอนะครับ ถ้ายิ่ง max นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องพูดถึงครับโหดสุดๆครับผม ตัวนี้ในสมัยก่อนเรียกได้ว่าเป็น แทบจะเรียกได้ว่าเป็น meta เลยนะครับผมเป็น meta สำหรับผมนี่คือเป็นตัวที่ใช้นานมากๆนะครับ แล้วก็มีความสามารถที่แบบว่าโหดสุดๆเลยนะครับผม ส่วนระยะจุดนะครับอยู่ที่ 400 จุดครับผมเรียกได้ว่าไกลมากเลยนะครับ ไกลขนาดที่ว่าตัวของไทกะก็ยังโดนนะครับผมเพราะว่าไทกะเนี่ยระยะยืนของเขานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่แค่ 280 เท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าโดนยังไงก็จุกครับผม ส่วนระยะหวังผลนะครับผมหรือว่าเรียกได้ว่าเป็น ความน่าจะเป็นแล้วกันนะครับผม 30% เท่านั้นนะครับ ที่จะโดน ผลของ skill นี้นะครับผม มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะ ใส่ อุปกรณ์นะครับผมใส่ความแม่นยำของให้เขาไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับผมไม่ได้มีตัวศักยภาพแต่อย่างใดนะครับเนื่องด้วยว่าเขาเป็นตัวเก่านะครับผมเลยไม่มีค่าศักยภาพให้นะครับ ส่วน cooldown จะอยู่ที่ 12 วินาทีนะครับผม ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ เราไปดูที่เกียร์กันบ้างนะครับผม ผมใส่เกียร์ให้เขานะครับ ก็คือค่าพลังโจมตี 393 นะครับ ค่าพลังชีวิต 435 ต้านใบนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าการต้านการกั้นเสียงนะครับผม อันนี้น่าจะเรียกว่าต้านใบนะครับ หรือว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับข้าม skill อะไรสักอย่างนะผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อยู่ที่ 87 นะครับผม ส่วนชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นอัตราการหลบ skill 50% ต้าน 50% แล้วก็พลังชีวิต 444 แล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายแร่ลงมานะครับผม 17.6% ส่วนชิ้นนี้นะครับก็ผมก็จะใส่มาเป็นต้านนะครับผม อันนี้หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับ <coughs> ว่าทำไมผมถึงใส่ชิ้นนี้นะครับผม อันนี้บอกเลยนะครับว่าที่ผมใส่ต้านมา 59 นะครับผม ลดแร่ 28 และทำไมถึงยังมีพลังโจมตีเวทนะครับ บอกได้เลยครับว่าจริงๆแล้วผมต้องการแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับผมก็คือต้าน skill กับลดแร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับผม ที่ผมใส่แบบนี้เพราะว่าเกียร์อื่นนะครับของผมนำไปใส่ตัวที่ผมเอาไว้สำหรับโจมตี ในตัวหลักของผมอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยแบบว่าไม่มีตัวอะไรให้ลงแล้วนะครับผมนอกจากของที่แบบว่าหลุดออกมาจากของ สายเวทนะครับผมหรือว่าสายไหวพริบนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้ชั่วคราวก่อนเท่านั้นนะครับผม <coughs> คือพูดง่ายๆครับก็คือถ้าผมมีเกียร์ที่ดีกว่านี้นะครับ หรือว่า ถ้าทาง GM นะครับผมหรือว่าทาง General Manager นะครับผม ใจดีนะครับ ก็อยากให้ผมเปิด ได้เกียร์ดีๆบ้างนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยครับ ผมต้องการตัว Ranger ที่ดีๆก่อนนะครับ แล้วก็ต้องการแบบเกียร์ที่ดีนะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอให้ผมจับได้ตัวของแบบ Ranger Limited แบบว่าฟลุกๆเยอะๆหน่อยนะครับผม 2 ตัว 3 ตัวก็ยังดีนะครับ แล้วก็ถ้าผมเปิดได้นะครับผม ก็อาจจะมีโอกาสนะครับ ที่ผมจะสุ่มเกียร์เพิ่มนั่นเองนะครับผม เนื่องจากว่า รายได้ผมน้อยนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะสุ่มเกียร์ได้นั่นเองนะครับผม ถ้ายังไงก็ฝากคุณ GM และหลายท่านนะครับผม ผมก็เรียกขอวิงวอนเลยแล้วกันนะครับ ช่วยทำให้ผมแบบว่าได้เปิดและได้ตัวดีๆนะครับผม ผมจะได้เอา ruby ที่เหลือนะครับผมไปเปิดเกียร์นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณคุณ GM ล่วงหน้านะครับ อันนี้จะได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ก็คุณผู้ชมก็ไปชมกันต่อเลยนะครับผมสำหรับ stage หลักนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชม ไปทดลองใช้ตัวโคนี่ฮิปฮอปตัวนี้นะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมก็อาจจะกระแอมบ่อยแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ค่อนข้างจะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ แล้วก็ ยังไม่พ้นฤดูหนาวนะครับผม ช่วงตอนกลางคืนเนี่ยจะมีอากาศเย็นนะครับ แต่ช่วงกลางวันเนี่ยอากาศจะร้อนตับแตกเลยนะครับผม นี่ไปชมกันต่อเลยนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าตัวนี้เป็นตัว support โดยแท้นะครับ มันก็เลยอาจจะแบบว่าเลือดไม่ค่อยสูงนะครับผม อุ้ยอันนี้ผมกดพลาดไปนะครับ เผลอไปกดคูณ2ก็เลยทำให้แบบว่าแลกขึ้นมาเยอะนะครับผม อันนี้นี่ผมไม่ได้ใส่แบบว่าให้เขาออกตัวแบบว่าออก skill ไว้นะครับ มันก็เลย มีปัญหานะครับผม ตายแล้วนะครับ จะดีไม่ดียังไงอ๋ออันนี้ถือว่าโหดแล้วนะครับผม อันนี้น่าจะหมุนตัวไปชนฝั่งศัตรูแล้วนะครับ ไม่ใช่ตัว buff หน้าป้อมนะครับผม พอพ่นไฟปุ๊บนะครับก็จะ stun ยาวเลยครับผมเมื่อสักครู่เป็นกงจักรนะครับทำให้ฝั่งศัตรูแบบว่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับผม กงจักรนี่จะเป็นการโจมตีแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับอะไรครับแบบเหมือนกับทำให้เลือดลดทีละน้อยทีละน้อยนะครับผม หรือว่าเป็น skill พิษละกันนะครับ นี่ครับผมพอพ่นไฟทีนะครับก็แบบว่า ดูดีทันทีนะครับทำให้ฝั่งศัตรู stun ไปได้ยาวเลยนะครับ <coughs> ก็ผมเคยเห็นหลายๆท่านนะครับผมที่แบบว่าบางครั้งเนี่ยขึ้นไปม้า2นะครับบางครั้งยังมีเจออยู่เลยนะครับผมที่แบบว่า ของเขาเป็นตัว max แล้วนะครับก็คือแบบว่าเขาจะใช้ความสามารถพิเศษนะครับผมก็คือมีการเพิ่ม cooldown ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ตัวของเขาก็ออกเร็วขึ้นนะครับผมส่วน skill เนี่ยถ้าได้ความสามารถของอลิสติกินะครับหรือว่าตัวเบลที่พบรักใน dungeon นะครับแล้วก็ จะมีแซลลี่ ไม่ใช่แซลลี่ครับผมเรียกว่าโคนี่มัธยมแล้วกันนะครับ3ตัวนี้นะครับผมบอก ไม่ใช่นี่ครับต้องเรียกว่าแซลลี่อนุบาลนะครับผมไม่ใช่โคนี่นะครับแซลลี่อนุบาลเอกชนนะครับผมตัวนั้นนะครับเขาก็จะช่วยในการที่แบบว่าทำให้แบบว่า ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับทำให้แบบว่า reset skill ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เราแบบว่าติด skill ออกบ่อยนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันต่อเลยนะครับที่ ห้อง PVP เลยแล้วกันนะครับผม อันนี้อาจจะไม่แน่นอนนะครับว่าผมจะรอดหรือเปล่านะผมเพราะว่าผมจะใช้ทั้งหมด10ตัวเป็นการช่วยทีมนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่า หรูหราเหมือนบางท่านนะครับผมที่แบบว่าเอา5ตัวมาชนะหลายๆหลายๆแบบหลายๆทีมได้นะครับผมไม่เน้นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการสำหรับผมเองนะมันเป็นการดูถูกฝั่งตรงข้ามเกินไปครับผมก็เลยไม่ทำ หรือพูดอีกอย่างก็คือว่าตัวเราอาจจะยังไม่เจ๋งพอด้วยแหละครับ มาชมทีมนี้กันเลยนะครับผมเมื่อสักครู่เนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็คือทีมตัดแรกเขาเยอะเกินไปนะครับผมก็เลยขอผ่านนั่นเองนะครับผม <coughs> แต่สำหรับทีมนี้นะครับมั่นใจแล้วครับว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะนะครับแต่ว่า ก็ต้องมาดูกันต่อครับว่า ตัวของริวที่อยู่ซ้ายมือผมนะครับชื่อตัวนี้นะครับผม มันโหดตรงที่ว่ามันทำให้ธาตุน้ำเป็นลายธาตุได้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ และนี่นะครับผมก็ใส่มาเรียบร้อยนะผมสำหรับทีม 5 นะครับ เป็นทีมที่ผมเอาไว้เล่น PVP นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ ก็ถ้าสมมุติเกิดว่าตัวของ โคนี่ฮิปโปไม่ตายซะก่อนนะครับผมก็จะได้เจอพร้อมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูพร้อมกันเลยนะครับผมถ้าฝั่งให้เห็นฝั่งตรงข้าม stun ปุ๊บนะครับ ก็มั่นใจได้ครับผมว่า skill ใช้ได้ผลนะครับ แต่โดยมากนะผมตัวโคนี่นะครับผมค่อนข้างจะตายง่ายไปหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็น Ranger ตัวเก่านะครับผมแล้วก็ เป็นตัวที่แบบว่าเลือดน้อยค่อนข้างน้อยนะครับผม แต่ว่าถ้าเขาอยู่ในร่างของ Hyper Master นะครับผมมั่นใจได้เลยครับว่าโหดแน่นอนครับผม เพราะว่าเขาจะมีเพิ่ม cooldown ฝั่งศัตรูด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ชนะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ต้องมารอดูแล้วนะครับว่าจะมีผลทำให้ฝั่งตรงข้ามนะผมแพ้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า เท่าที่ดูนะครับผมโอกาสติดมันไม่ค่อยเยอะนะครับ อีกอย่างครับผมมันก็ค่อนข้างที่แบบว่าจะออกช้านิดนึงนะครับผมโดยเฉพาะ ตัวของเขาเอง cooldown ตั้ง9วินะครับ ถ้า max จะดีมากเลยครับผม ชนะแล้วนะครับ คือพูดง่ายๆครับผมมันต้องใช้เวลานะครับในการที่ทำให้อลิสกินะครับผมออก skill แบบว่าเป็น reset skill นะครับ ก็ จะทำให้ชนะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่มีเบลนะครับผมแล้วแบบว่า ยังอาจจะแบบว่าไม่เข้าใจบทของตัวละครนะครับผมว่าทำไมอาจจะออกแบบว่า skill 1เยอะเกินไปนะครับ บอกตรงๆครับผมต้องการ skill 1มากกว่า skill ที่2นะครับผมเพราะว่าถ้าตัวของคุณผู้ชมนะครับผมมีตัวของ เมลิโอดัสอยู่แล้วนะครับ เลิกพูดถึงได้เลยครับผมว่ามันมีปัญหาของเบลนะครับ เพราะว่า2ตัวนี้ skill เหมือนกันนะครับ มันต่างกันเพียงแค่ว่ามันมี cooldown เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผม เพราะว่าตัวของเบลนะครับ ผมต้องการ skill reset ของเขามากเลยนะครับ แต่ว่ามันไปอยู่ใน ID รองสิครับผม จริงๆ อยากให้ ID หลักได้นะครับ แต่ว่าไปตกอยู่ที่ ID รองก็เลยต้องทำใจนะครับผม แต่ถามว่า มันดีตรงไหนนะครับผม ใน ID รองเนี่ยครับผมยังมีตัว limited ค่อนข้างน้อย แต่ว่าพอได้เบลเข้าไปนะผมค่อนข้างจะช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทีมที่ 2 กันเลยนะครับผม ก็ต้องมาดูกันต่อนะครับ ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้ชื่อคุณแมนนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะชนะหรือเปล่าเพราะว่าเขามีสายบินนะครับขอผ่านเลยแล้วกันนะครับผม คนไทยไม่ตีนะครับ ต่อให้เจอคนไทยที่เป็นโปรก็ไม่ตีนะครับผมยกเว้นนะครับก็คือถ้าผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมบอกได้คำเดียวนะผมตีนะครับผมเพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่า บางครั้งนะครับเขาก็มาตีผมนะ มาตีทีมผมเหมือนกันแล้วทีมผมก็แพ้เหมือนกันครับผมบางครั้ง บอกได้เลยครับว่าตอนไม่ได้ทำคลิปนะครับผมตียับเลยครับผม <coughs> เวลาไม่ได้ทำคลิปตีทุกคนครับยกเว้นคนไทย คนไทยเนี่ยเน้นแจกแต้มมากกว่านะครับผม อันนี้ขอผ่านเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามีตัวโหดอยู่2ตัวนะครับก็คือมีตัวของลิงคัตนะครับแล้วก็ตัวของ เจมเมดูซ่านั่นเองนะครับผมขอผ่านเลยนะครับเพราะว่าทีมเมื่อครู่นะครับผม เป็นทีมที่แบบว่ามีทั้งเพิ่ม cooldown นะครับ แล้วก็มีทั้ง ตัดแร่นะครับผม <coughs> ทีมนี้ขอดูสักครู่นะครับว่าจะเล่นดีไหมไม่ไหวนะครับมีทั้งหมด5ตัวที่แม็กเลยครับผมขอผ่านนะครับ ถ้าตัวไหนที่แบบว่ามีทั้งสายบินนะครับมีทั้งไทกะแบบโหดๆนะครับผมขออนุญาตผ่านเลยครับ ทีมนี้ก็มาวัดใจกันเลยครับผม เพราะทีมฝั่งตรงข้ามนะครับก็เขามีเพิ่ม cooldown ทั้งหมดอยู่2ตัวนะครับ มีตัดแร่ทั้งหมดอยู่3ตัว แล้วก็มีทำให้สกัดนะครับผมตัวนี้นะครับ สกัดกั้นความสามารถของ cooldown skill นั่นเองนะผม skill ของเรานะครับจะช้าขึ้นตามจำนวนของตัวเขาขึ้นมานะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับว่าตัวตัดแร่ทั้งหมด4ตัวนะครับผม จะเอาชนะผมได้หรือเปล่าหรือว่าผมจะชนะเขาได้หรือเปล่านะครับก็ไปดูพร้อมกันเลยครับ <coughs> อันนี้บอกได้เลยครับผมว่าไม่มั่นใจนะครับว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าทีมของเขาค่อนข้างจะโหดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะครับผม บอกได้เลยนะครับว่าบางครั้งนะผมต่อให้ตัวดีแค่ไหนนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าฝั่งตรงข้ามนะผมโหดกว่าเรานะครับโดยเฉพาะการรี skill ของเขานะผมค่อนข้างโหดกว่าทีมผมก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ โอ้ทีมนี้บังเอิญฟลุกครับผม ทีมของเขาค่อนข้างจะช้าออกจะช้าไปหน่อยนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าบอทไม่เทพนะครับเพราะว่าถ้าบอทเทพจริงๆครับผมป่านนี้นะครับเขาจะยิง skill ออกมาได้มากกว่านั้นมากกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะครับผม <coughs> ขออนุญาตดูทีมเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ เกียร์ของเขานะผมค่อนข้างจะธรรมดาไปนิดนึงนะครับ บอกได้เลยครับว่าตัวที่ไม่ควรนำมาเล่นเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูทีมเขานิดนึงนะครับ ดูที่สะสมก่อนนะครับผม มีสายบินอยู่นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้นำมาเล่นนั่นเองนะครับผม จริงๆเนี่ยครับ ถ้ามีสายบินนะครับผม เอาสายบินเนี่ยครับมาเป็นตัวกันทีมเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ถึงจะมีแค่ตัวเดียวก็จริงนะครับผม ผมบอกได้เลยว่า เคนก็ใช้ได้นะครับผม เคนอีเกิลตัวนี้นะครับ ก็เอามาใช้ได้เช่นกันครับผม นี่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับผม จริงๆทีมเขามีดีเยอะนะครับ แต่ว่าเพียงแค่ว่าเขาไม่นำเอามาใช้นั่นเองนะครับผม เป็นอะไรที่แบบเสียดายมากๆเลยนะครับ <coughs> มีตัวดีๆแต่ไม่นำมาใช้นะครับผม ทีมนี้นะครับ ตัวที่ไม่สมควรนำมานะครับผม อันนี้บอกเลยครับว่าคือตัวนี้นะครับผม ไม่ควรเอามาเล่นนะครับ เนื่องจากว่า ไม่เทพนั่นเองนะครับ ตัวอื่นผมไม่ขอแนะนำแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับเกียร์ด้วยนะครับ ว่าเราใส่เกียร์และการออกตัวของเขาได้เจ๋งแค่ไหนนะครับผม ถ้า ใส่เกียร์ดีนะครับผม แต่ใส่ผิดตัวนะครับ อย่างเช่น เอาเกียร์ของ สายพลังนะครับผมไปใส่ให้กับของสายแบบไหวพริบนะครับผม อันนี้บอกได้เลยครับว่า มัน ก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับผม อย่างเช่นโจมตีกายไปใส่ตีเวทอย่างนี้นะครับผม มันก็ผิดประเภทนะครับ มันก็เลยจะทำให้การโจมตีของเขาไม่ได้ประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับ ตัวของโคนี่ฮิปโปนะครับผมหรือโคนี่ฮิปฮอปนะครับ ก็ถ้าสมมติเกิดว่า คลิปนี้นะครับผมทำให้คุณผู้ชมสามารถสนุกไปกับผมได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ฝากกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนหลังจากที่ผมทำคลิปเสร็จทันทีนะครับ หรือว่าได้ดูก่อนใครนั่นเองนะครับผม ส่วนท่านใดที่มีข้อสงสัยซักถามนะครับผมสามารถ จะถามไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วผมก็จะรีบกลับมาตอบให้ไวที่สุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย